วันนี้พามาดูผลงานการเคลือบเซรามิกจากทางร้านของเรานะคะ ในรถ Geely นะ EX5 นะคะ ซึ่งอยู่ในเครือเดียวกับ Volvo นะ ก็อยากให้เพื่อนได้เห็นนะคะ ความเงาใสผลงานนะคะ จากการทำงานที่ใส่ใจรายละเอียดของทางร้านนะ แล้วก็ทีมงานนะคะ ก็ process ที่วันนี้จะพามาดูเป็น process การเคลือบน้ำยาเซรามิกลงบนตัวรถนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าการขัดเคลือบสีมีความสำคัญมากนะคะ ก่อนที่เราจะมาลงน้ำยานะ เพราะหัวใจสำคัญนะ อยู่ที่การขัดสีเลยนะ เบื้องต้นนะคะ เพื่อให้รถมันเงาใส พอมันเงาใสแล้วเราถึงเลือกน้ำยาที่มีคุณภาพสูงมาใช้ในการทำงานนะคะ น้ำยาที่มีคุณภาพสูงมันจะมีความทนทานสูงนะ เพราะว่า range ของตัวราคาน้ำยาเนี่ยมันมีตั้งแต่คุณภาพต่ำจนถึงสูงนะ ก็คือระดับ detailer ที่เขาเลือกใช้กันนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าที่ทางร้านเลือกใช้ก็นำเข้ามาจากเยอรมนี แล้วก็เป็นระดับที่ detailer ทั่วโลกให้การยอมรับนะ ก็ทำไมถึงเลือกน้ำยาที่ดีๆนะ เพราะว่าการเคลือบเซรามิกนะคะ ต้องมีงานรับประกันคุณภาพด้วยนะ ให้รถสวยใหม่ยาวนานนะคะ ก็อยากแนะนำนะ การเลือกนะคะ ร้านที่จะเข้ารับบริการนะ ก็เน้นในเรื่องของคุณภาพการขัดสี แล้วก็คุณภาพน้ำยานะ ซึ่งแต่ละร้านเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมากๆนะคะ แต่ถ้าอยากได้งานที่ละเอียดละเอียดนะ ใช้เครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็ผลิตภัณฑ์ระดับโลกนะ แวะมาที่ร้านได้นะคะ มีทีมงานคอย support ดูแลให้ค่ะ